36,000 คนนะครับ เชิญได้แถลงครับ เชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะเรียนท่านประธานที่เคารพและท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวพูนสุข พูนสุขเจริญจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน เป็นตัวแทนของเครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชนมานำเสนอ ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมประชาชนนะคะ ดิฉันมีประเด็นใหญ่ๆ 6 ประเด็นจะมานำเสนอต่อที่ประชุมแห่งนี้นะคะ ประเด็นแรกนะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์และสถิติในคดีการเมืองนะคะ ดิฉันขอเริ่มต้นจากการวาดภาพให้เห็นก่อนนะคะ ว่ากลุ่มความขัดแย้งที่เรากำลังคุยเรื่องนิรโทษกรรมกันอยู่เนี่ยกินระยะเวลายาวนานถึง 20 ปี แล้วก็มีกลุ่มบุคคลที่ได้รับผลกระทบจากคดีความทางการเมืองเนี่ย 4 กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกจะเป็น ผู้ชุมนุมของพันธมิตรนะคะ เสร็จตั้งแต่ปี 2548 นะคะ แล้วก็มีการ ออกมาชุมนุมเรียกร้องขับไล่รัฐบาลจนเกิดรัฐประหารขึ้นในวันที่ 19 กันยายน 2549 นะคะ แล้วก็ยังมีความเคลื่อนไหวอีกเล็กน้อยหลังจากนั้นนะคะ กลุ่มนี้มีคนที่ถูกดำเนินคดีประมาณ 200 คนค่ะ กลุ่มที่2นะคะ เป็นผู้ชุมนุมของ ในตั้งแต่ปี 2552 นะคะ จนปี 2553 ต่อมาก็เป็นนปชนะคะ แล้วก็จนเกิดการสลายการชุมนุมในปี 2553 นะคะ แล้วก็ เริ่มมีคดี 112 เล็กน้อยนะคะ ผู้ชุมนุมช่วงนี้เนี่ยประมาณ 1,100 คนนะคะ แต่ว่าข้อมูลของสปส.เนี่ยจะระบุว่าประมาณ 1,700 คนนะคะ จนกระทั่ง ปี 2557 ค่ะ กลุ่มที่ 3 นะคะ กลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.นะคะ ในปี 2557 จนต่อมาเกิดการรัฐประหาร 22 พฤษภาคม 57 นะคะ และมีการประกาศให้พลเรือนขึ้นศาลทหารนะคะ มีคดีความผิด ตามประกาศคำสั่งคสช.และความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงนะคะ รวมถึงคดี 112 ก็เป็นหนึ่งในประเภทคดีที่ขึ้นสู่การพิจารณาคดีของศาลทหารนะคะ รวมถึง ก่อนการทำประชามติเราก็ยังมีการดำเนินคดีกับผู้ที่ออกมารณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับประชามติร่างรัฐธรรมนูญ แล้วก็ รวมถึงกลุ่มคนอยากเลือกตั้งนะคะ กลุ่มคนอยากเลือกตั้งเนี่ย เรียกร้องการเลือกตั้งในปี 61 เพื่อการเลือกตั้ง 62 เชื่อไหมคะท่านประธานว่าปัจจุบันปี 68 แล้ว ยังมีกลุ่มคนอยากเลือกตั้งคดี UN 62 ยังถูกดำเนินคดีอยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะ กลุ่มนี้เนี่ย เรียกง่ายๆว่าเป็นช่วงกปปส.และยุคคสช.เนี่ยมีคนที่ถูกดำเนินคดีประมาณ 2,000 ประมาณ 200 บวก 2,400 นะคะ แล้วก็อาจจะบวกมากกว่านั้นอีก ตัวเลขนี้คือตัวเลขขั้นต่ำนะคะ ท่านประธานคะกลุ่มที่ 4 คือกลุ่มที่ถูกดำเนินคดีตั้งแต่ปีพ.ศ. 2563 เป็นต้นมานะคะ ศูนย์ทนายความเราให้ความช่วยเหลือกับประชาชนนะคะแล้วก็ มีผู้ที่ถูกดำเนินคดีทางการเมืองเนี่ยอย่างน้อยจนถึงวันนี้เนี่ย 1,977 คนนะคะ ต้องบอกว่า คดีจำนวนมากเนี่ยเกิดในช่วงของสถานการณ์การประกาศพรกฉุกเฉิน นะคะเนื่องจากสถานการณ์โควิดซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยถ้าเป็นมองดูเฉพาะคดีพรกฉุกเฉินเนี่ยจะมีประมาณ 1,400 แต่ว่า คดีที่มีมากเป็นจำนวนรองลงมาจากคดีพรกฉุกเฉินคือคดีมาตรา112ประมวลกฎหมายอาญานะคะกลุ่มนี้มีคนที่ถูกดำเนินคดีประมาณ281คนนะคะจากทั้งหมด 1,977 คน ทั้งหมดนะคะ รวมๆเนี่ยจริงๆ4ช่วงเวลาจริงๆแล้วไม่ถึงหมื่นนะคะอาจจะบวกไปได้อีกเล็กน้อยแต่ว่าถ้าไปดูตัวเลขสถิติของคณะกรรมาธิการศึกษาแนวทางการ ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเนี่ยซึ่งเป็นตัวเลขจากหน่วยงานอาจจะเป็นตัวเลขที่มากกว่านี้ก็ต้องบอกว่าตัวเลขจากหน่วยงานอาจจะมีความคลาดเคลื่อนอยู่นะคะเพราะว่าไม่ได้ดูมูลเหตุจูงใจของการกระทำนะคะแล้วก็เนื่องจากช่วงระยะเวลายาวการไปดูฐานเดียวแล้วกวาดในช่วงเวลา20ปีก็อาจจะเป็นตัวเลขที่เกินจริงนะคะยกตัวอย่างเช่น ท่านส่ง จดหมายคณะกรรมาธิการส่งจดหมายไปถามนะคะแล้วก็มีระบุฐานความผิดแล้วก็ถามว่ามีสถิติเท่าใดบ้างแล้วหนึ่งในประเภทนั้นมีคดีจราจร คดีจราจรที่เกิดขึ้นในรอบ20ปีไม่ใช่คดีทั้งหมดของคดีการเมืองนะคะอันนี้เป็น ทำไมเหตุผลต่อมาว่าทำไมเราจะต้องดูตัวเลขให้ดีๆนะคะท่านประธานคะแต่ว่าไม่ว่าตัวเลขไหนจะสำคัญตัวเลขที่สำคัญที่สุดณวันนี้มีผู้ถูก จองจำอยู่ในเรือนจำจากคดีความทางการเมือง51คน เชื่อไหมคะท่านประธานถ้า ร่างนิรโทษกรรมประชาชนไม่ได้ไปต่อ คนส่วนใหญ่ที่อยู่ในเรือนจำจะอยู่ในเรือนจำต่อไปจะไม่ได้ออกจากเรือนจำนะคะมีเพียงกลุ่มคนที่ส่วนน้อยเท่านั้นนะคะที่จะได้รับประโยชน์ไปแต่คนที่ได้รับความทุกข์ทรมานต้องถูกขังอยู่ในเรือนจำในปัจจุบันจะไม่ได้ออกนะคะ ประเด็นที่2ค่ะดิฉันขอลงรายละเอียดเกี่ยวกับตัวร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมประชาชนนะคะประการแรกเราเสนอ ระยะเวลาในการนิรโทษกรรมตั้งแต่วันที่19กันยายน49จนถึงวันที่พระราชบัญญัติบังคับใช้นะคะอย่างไรก็ตามค่ะเราเห็นค่ะว่ามีการชุมนุมก่อนหน้านั้นตั้งแต่ปี2548นะคะซึ่งถ้าจะมีการแก้ไขในเชิงของระยะ เวลาเนี่ยคิดว่าประชาชนก็ไม่ได้มีปัญหาในการที่จะแก้ไขเพื่อให้ครอบคลุมทุกคนเพราะว่า เราคิดว่าการออกพระ ราชบัญญัตินิรโทษกรรมครั้งนี้เป็นการ เริ่มต้นแก้ไขความขัดแย้งเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือการรวมทุกกลุ่มทุกฝ่ายเข้ามาทุกปัญหาเข้ามานะคะแล้วแก้ไขไปด้วยกันนะคะ ประเด็นที่2ในเรื่องของร่างนิรโทษกรรมนะคะบุคคลที่ควรได้รับนิรโทษกรรมเราเสนอว่าควรจะต้องเป็นประชาชนค่ะและเรายกเว้น เจ้าหน้าที่รัฐนะคะที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์การชุมนุมการประท้วงตลอดจนการสลายการชุมนุมนะคะไม่ว่าจะกระทำในขั้นตอนใดๆแล้วก็หากว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่นั้นกระทำเกินกว่าเหตุนะคะหรือว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่นั้นเนี่ย เป็นความผิดตามมาตรา113นะคะ113ประมวลกฎหมายอาญาก็คือการล้มล้างการปกครองนั่นเองนะคะหรือกรณีที่การทำรัฐประหารนะคะ ดิฉันขออธิบายนิดนึงเดี๋ยวท่านเจ้าหน้าที่รัฐจะโกรธเกรี้ยวนะคะว่าทำไมร่างของประชาชนไม่รวมเจ้าหน้าที่รัฐล่ะ ที่เรายกเว้นแบบมีเงื่อนไขว่าถ้าเป็นกรณีที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการเกินกว่าเหตุนะคะถ้าท่านเจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามคำสั่งปฏิบัติ การไปตามเหตุผลสมควรนะคะใช้กำลังอย่าง ได้สัดส่วนในการกระทำที่ท่านต้องการจะป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้นแล้วเนี่ยท่านย่อมได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราต้องการ ให้เจ้าหน้าที่รัฐที่ปฏิบัติเกินกว่าเหตุได้รับก็คือเขายังสามารถถูกตรวจสอบได้ต่อไปนะคะเราไม่ต้องการ ให้เกิดการยกเว้นความรับผิดหรือว่าเกิดการกระทำที่ลอยนวลนะคะรวมถึงการกระทำความผิดตามมาตรา113ที่เป็น เจ้าหน้าที่รัฐที่เป็นคนกระทำนะคะเพราะว่าถ้าเป็นประชาชนเนี่ยเราก็ยังมองว่าถึงแม้ว่าจะเป็นประชาชนเราก็ควรจะได้รับการนิรโทษกรรมเหมือนกันเพราะว่า ประชาชนเนี่ยไม่ได้มีความสามารถหรือไม่ได้มีกำลังที่จะไปล้มล้างการรัฐประหารหรือล้มล้างการปกครองใดๆได้นะคะอย่างไรก็ตามค่ะถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าเราไม่รวมคดีมาตรา113ของเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยแต่ในความจริงก็คือว่า เจ้าหน้าที่รัฐได้รับการนิรโทษกรรมไปหมดแล้วนะคะตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวฉบับถาวรนะคะการรัฐประหารทั้งสองครั้งนะคะปี49กับปี2557เนี่ย บุคคลที่ได้รับนิรโทษกรรมมาตลอดในระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมาก็คือเจ้าหน้าที่รัฐนะคะไม่เคยมีประชาชนคนไหนที่ได้รับการนิรโทษกรรมนะคะประชาชนเป็นฝ่ายที่ต้องเจ็บปวดประชาชนเป็นฝ่ายที่จะต้อง บาดเจ็บประชาชนเป็นฝ่ายที่จะต้องถูกจองจำอยู่ตลอดมานะคะ ประเด็นที่3ของตัวร่างกฎหมายค่ะ ในส่วนของการกระทำที่ได้รับการนิรโทษกรรม เนื่องจากว่าการนิรโทษกรรมครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะเราประเทศไทยเนี่ยเคยมีกฎหมาย นิรโทษกรรมออกมาแล้ว23ฉบับนะคะแต่ว่าไม่มีครั้งไหนเลยที่มีการนิรโทษกรรมคดีที่มีความยาวถึง20ปีนะคะส่วนใหญ่ก็คือเป็นการนิรโทษกรรมเฉพาะเหตุการณ์เฉพาะวันที่ไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การนิรโทษกรรมครั้งนี้เราจึงเสนอ2 2 ประเภทกลุ่ม ของการกระทำด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกเราเห็นว่าเป็นคดีการเมืองโดยแท้เลย แล้วก็ ควรจะได้รับนิรโทษกรรมในทันทีนะคะ เพราะว่าเขาได้รับเอฟเฟกต์แล้วก็จริงๆแล้วไม่ได้มีปัญหาที่จะต้องมาพิจารณาอีกว่านี่คือคดี การเมืองหรือไม่ใช่คดีการเมืองนะคะ มี 5 ประเภทคดีด้วยกันที่เราเสนอว่าควรจะได้รับการนิรโทษกรรมทันทีนะคะ ก็คือ 1 คดีความผิดเกี่ยวกับประกาศคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะคะ 2 คือคดีของพลเรือนที่ถูกดำเนินคดีในศาลทหารตามประกาศคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะคะ 3 คือคดีฐานความผิดตามมาตรา 112 ประมวลกฎหมายอาญานะคะ ดิฉันขออธิบายนิดนึงพอพูดถึงคดีมาตรา 112 นะคะ ปัญหาของคดีมาตรา 112 ที่ผ่านมานะคะ ในการบังคับใช้มีทั้งปัญหาในการที่ไม่ได้รับสิทธิในการประกันตัวนะคะ เวลาต่อสู้คดีในศาล ศาลก็บ่ายเบี่ยงไม่เรียกพยานนะคะ หรือแม้กระทั่งตัดพยานนะคะ ปัจจุบันมี หลักการพิจารณาคดีโดยเปิดเผย ศาล ไม่ได้สั่งพิจารณาโดยลับเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้ แต่ว่าศาลสั่งว่า ห้าม นำข้อมูลไปรายงาน ศาลสั่ง ให้ไปฟังคำพิพากษาในห้องเวรชีที่ไม่มีคนเข้าได้ ศาลใช้ช่องว่างทางกฎหมายเพื่อจะทำให้ผลสุดท้ายเป็นการพิจารณาลับอยู่ดีนะคะ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นและเรายังเผชิญอยู่ในทุกวันนี้นะคะ ท่านประธานคะคดี 112 มีคนที่ถูกขังอยู่ในเรือนจำ 32 คนจาก 51 คนค่ะ สมมุติว่าที่ประชุมเห็นนี้เห็นว่าทุกคดีไม่มีปัญหาเลยสามารถนิรโทษกรรมได้หมด มีเพียงคดีเดียวเท่านั้นที่ไม่สมควรได้รับการนิรโทษกรรม ทุกวันนี้ 51 คนอยู่ในเรือนจำนะคะ 32 คนคือส่วนใหญ่ของ 51 คนด้วยซ้ำนะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าท่านนิรโทษกรรมไป 62% ยังอยู่ในเรือนจำนะคะ ท่านกำลังนิรโทษกรรมให้กับคนส่วนน้อยนะคะ คดีประเภทที่ 4 นะคะ ที่เราเสนอให้มีการนิรโทษกรรมเลย ก็คือคดีความผิดพระราชกำหนด ตามพรกฉุกเฉินนะคะ ปี 2548 นะคะ แล้วก็ คดีประเภทที่ 5 เป็นคดีการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ 2559 นะคะ และ 6 ก็คือคดีที่มีความผิดเกี่ยวโยงกับข้อ 1-5 ที่กล่าวมานะคะ อันนี้คือกลุ่มแรกที่เราเห็นว่า เป็นคดีการเมืองแล้วก็ควรจะได้รับการนิรโทษกรรมทันทีนะคะ กลุ่มที่2ค่ะ เราเสนอว่า ไม่ต้องมีฐานความผิดล็อกนะคะ เราเสนอว่ามีคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณาว่าคดีไหนเป็นคดีการเมืองหรือคดีไหนไม่ใช่คดีการเมือง ท่านประธานค่ะ ถ้าดูจากฐานความผิดอย่างเดียวดิฉันว่าเกรงว่าเราจะเป็นการจำกัดและมันอาจจะทำให้คดีบางประเภทเนี่ยตกหล่นไป ดิฉันขออนุญาตยกตัวอย่างเทียบเคียงนะคะ ถ้าพิจารณาเฉพาะฐานความผิดของเทียบกับร่างของ ท่านวิชัยสุขสวัสดิ์เนี่ยมีฐานความผิดรวมกัน20ฐานด้วยกัน แต่ถ้าสมมติดูคดีความของศูนย์ทนายความนะคะ คดีความตั้งแต่ปี57จนถึงปัจจุบัน มีฐานความผิดทั้งหมดเนี่ย34ฐานความผิดแน่นอนค่ะเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ คดี112จะไม่ถูกรวมไปแล้วแต่ยังมีคดีอีกหลายฐานความผิดที่จะไม่ถูกรวมเข้าไปนะคะดิฉันอยากชี้ให้เห็นประเด็นนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงเสนอว่าไม่ต้องมีฐานความผิดล็อกสำหรับกลุ่มประเภทคดีที่2แต่ให้มีคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณาค่ะ คณะกรรมการขึ้นมาคณะกรรมการที่จะพิจารณาขึ้นมาเนี่ย จะพิจารณาอะไรก็พิจารณาว่าคดีนั้นเกิดจากขึ้นจากการชุมนุมทางการเมืองหรือว่าคดีที่เกิดจากการแสดงออกทางการเมืองหรือเปล่าหรือเป็นคดีที่มีมูลเหตุจูงใจหรือเกี่ยวเนื่องกับความขัดแย้งทางการเมืองนะคะหรือว่าเป็นการแสดงออกที่ สืบเนื่องจากการชุมนุมทางการเมืองนะคะ คนที่ ประเด็นต่อมาก็คือคนที่จะมาพิจารณาก็คือคณะกรรมการนิรโทษกรรมซึ่ง ทางประชาชนเนี่ยเสนอเป็น2องค์ประกอบหลักด้วยกันก็คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและ ประชาชนผู้ที่ถูกดำเนินคดีนะคะเราไม่ได้เสนอศาลเราไม่ได้เสนออัยการเข้ามาเป็นองค์ประกอบคนที่จะพิจารณาว่า คดีอะไรควรจะเป็นคดีอะไรคือเกิดจากการชุมนุมทางการเมืองคนที่จะพิจารณาได้ดีที่สุดดิฉันคิดว่าเป็นท่านสมาชิกทั้งหลายที่นั่งอยู่ในที่ประชุมแห่งนี้ เราไม่ได้มีศาลมีอัยการเข้ามาเพราะว่าหน้าที่ของคณะกรรมการไม่ใช่การพิจารณาว่าคดีไหนถูกคดีไหนผิดแต่เป็นการพิจารณาว่าคดีไหนคือคดีการเมืองคดีไหนไม่ใช่คดีการเมือง ถ้าท่านกังวลว่าฐานความผิด1 2 3 4มันควรจะไม่รวมหรือคดี112มันควรจะไม่รวมนั่นให้เป็นการตัดสินใจอ๋อขออภัยค่ะคือคดี112รวมอยู่แล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วต่อให้เราไม่มีฐานความผิดล็อกในกลุ่มที่2ก็ตามเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเป็นการตัดสินใจของท่านสมาชิกเป็นส่วนใหญ่อยู่ดีนะคะเพราะตัวคณะกรรมการเราเสนอว่าองค์ประกอบส่วนใหญ่เนี่ย14คนเนี่ยมาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะ นอกจากนั้นค่ะเราเสนอว่า อำนาจของคณะกรรมการเนี่ยนอกจากการนิรโทษกรรม ดูว่าคดีไหนเป็นการเมืองแล้วเนี่ยอาจจะไม่ต้องดูรายคดีก็ได้เพราะว่าบางเหตุการณ์ก็สามารถระบุเป็นเหตุการณ์ไปได้เลยนะคะท่านก็มีอำนาจดูเป็นรายเหตุการณ์ดูเป็นรายบุคคลหรือว่ารายคดีได้ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้คณะกรรมการเนี่ยสามารถทำงานได้ไวขึ้นนะคะ ท่านประธานคะประเด็นที่3ค่ะดิฉันขอชี้แจงเกี่ยวกับความเข้าใจผิดเกี่ยวกับมาตรา112ประมวลกฎหมายอาญานะคะ คดีมาตรา112นะคะเป็นคดีอาญาค่ะและก็เป็นคดีการเมืองนะคะ คดีมาตรา112เป็นคดีอาญาเช่นเดียวกับทุกๆฐานความผิดที่เรากำลังจะนิรโทษกรรมขณะนี้นะคะข้อโต้แย้งที่บอกว่าคดี112เป็นคดีอาญาไม่ใช่คดีการเมือง ถ้าเราใช้ตรรกะนี้แปลว่าไม่มีคดีไหนควรจะได้รับการนิรโทษกรรมเลยนะคะเพราะว่าทุกคดีที่เรากำลังจะนิรโทษกรรมขณะนี้คือคดีอาญาค่ะ ท่านประธานคะคดีมาตรา112มีหลักฐานว่าเป็นคดีการเมืองนะคะดูได้จากอะไรดูได้จากการที่คณะรักษาความสงบแห่งชาตินะคะยึดอำนาจเมื่อปี 2557 และประกาศให้คดีมาตรา112เป็นหนึ่งในประเภทคดีที่ต้องขึ้นศาลทหาร ถ้า ฝั่งการเมืองหรือคนที่ยึดอำนาจรัฐประหารไม่ต้องการควบคุมคดี112เป็นคดีอาญาทั่วไปทำไมจะต้องพิจารณาคดีมาตรา112ในศาลทหารคะ ท่านประธานคะไม่ใช่หลักฐานชิ้นเดียวค่ะแต่แถลงการนายกรัฐมนตรีฉบับลงวันที่19พฤศจิกายน2563นะคะยังประกาศว่าจะบังคับใช้กฎหมายทุกบททุกมาตรากับผู้ชุมนุมนะคะทั้งที่ความจริงทุกบททุกมาตราก็ใช้อยู่แล้วที่ไม่ใช้อยู่ มาตราเดียวในขณะนั้นในวันที่19พฤศจิกายน2563นะคะก็คือมาตรา112ค่ะ ท่านประธานคะคดีมาตรา112เป็นคดีความมั่นคงค่ะ เช่นเดียวกับมาตรา116นะคะเช่นเดียวกับมาตรา113ล้มล้างการปกครองซึ่งมีอยู่ในทุกๆร่างเหมือนกันใน4ฉบับนะคะเพราะฉะนั้นข้อกล่าวอ้างว่า คดีมาตรา112เป็นคดีความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงและไม่สามารถนิรโทษกรรมได้ก็ไม่เป็นจริงเช่นเดียวกันนะคะ สุดท้ายที่เกี่ยวกับคดี112นะคะ คดี112มีโทษรุนแรง ใช่ค่ะคดี112มีโทษ 3-15 ปี แต่ คดีมาตรา113มีโทษประหารชีวิต ถ้าเราสามารถนิรโทษกรรมคดีมาตรา113ได้ดิฉันไม่เข้าใจค่ะว่าทำไมเราจะไม่สามารถนิรโทษกรรมคดีมาตรา112ที่มีโทษสูงสุด15ปีได้นะคะ ประเด็นที่4ค่ะ ที่ดิฉันขอนำเสนอนะคะมี6ประเด็นนะคะตอนนี้เราถึงประเด็นที่4แล้ว ประเด็นที่4มาตรา112ในทางสากลนะคะท่านประธานในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้นะคะ มาตรา112เป็นประเด็นที่อ่อนไหวนะคะในสังคมไทยมาตรา112คือประเด็นที่อ่อนไหวนะคะจนกระทั่ง แค่รับ มตินะคะจากรายงานของคณะกรรมาธิการนะคะท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลายท่านก็ไม่กล้ารับข้อสังเกตจากตัวรายงานของคณะกรรมาธิการศึกษาแนวทางในการตรานิรโทษกรรมนะคะ แต่ว่าในทางสากลนะคะไม่ว่าเราจะไปคุยกับ สหประชาชาตินะคะไม่ว่าเราจะไปคุยกับ รัฐสภายุโรปไม่ว่าเราจะคุยกับสหรัฐอเมริกานะคะจริงๆคณะกรรมการกลไกสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติหลายกลไกนะคะมีความเห็นมาหลายครั้งแล้วข้อสรุปเดียวกันค่ะว่าการควบคุมตัวตามมาตรา112เป็นการควบคุมตัวไม่ชอบนะคะเป็น arbitrary detention นะคะขัดต่อข้อ9ของกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง ท่านประธานค่ะข้อสังเกตล่าสุดอาจารย์พอลถูกดำเนินคดีมาตรา112ปัจจุบันอาจารย์พอล คดีสั่งไม่ฟ้องไปแล้วนะคะแล้วก็อาจารย์พอลก็ได้ออกนอกประเทศไทยไปแล้ว ท่านประธานเชื่อไหมคะคดีตั้งแต่ปี63เป็นต้นมา 99% อัยการสั่งฟ้องค่ะ เราประชาชนคนไทยถูกเลือกปฏิบัติมาตลอดนะคะเราไม่ได้รับแม้กระทั่งความเป็นธรรมโดยปกติที่มันควรจะเกิดขึ้นนะคะ ท่านประธานคะร่างกฎหมายฉบับนี้ที่รวมคดี112อาจจะมีหลายท่านไม่เห็นด้วยนะคะแต่ถ้าพูดถึงจุดยืนในทางสิทธิมนุษยชนแล้วคดีมาตรา112ควรจะเป็นคดีประเภทแรกด้วยซ้ำที่ได้รับการนิรโทษกรรมเพราะว่าไม่ควรจะเป็นความผิดเลยนะคะ ประเด็นที่5ค่ะอีกสั้นๆนะคะ ประเด็นที่5
ก็
ท่านประธานคะ
ช่วยกระชับหน่อยนะเพราะว่าเราเสนอหลักการและเหตุผลนะก็คือไม่ต้องมาพูดรายละเอียดมากนะครับนี่เราก็เปิดโอกาสให้ภาคประชาชนพูดเยอะแล้วนะครับเวลาเยอะมากนะครับ
ค่ะ เหลืออีก2ประเด็นค่ะเพียง2 ประเด็นค่ะ ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
กระชับนะกระชับ
อีก2ประเด็นค่ะขอบคุณค่ะ ประเด็นที่5นะคะ ร่างทั้ง4ร่างนะคะร่างอยู่บนพื้นฐานของการพิจารณาว่าการกระทำอะไรหรือฐานความผิดอะไรนะคะแม้กระทั่งร่างของพรรคประชาชนก็ละเลยส่วนนี้ไปนะคะดิฉันยอมรับว่าเราไม่มีเกณฑ์นี้แต่ว่า ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านคะเป็นไปได้ไหมคะไม่ว่าท่านจะรับหลักการใดหรือไม่รับหลักการของร่างฉบับใดแต่ท่านสามารถเพิ่มเกณฑ์ อายุของผู้ที่ได้รับนิรโทษกรรมได้ไหมคะดิฉันเสนอว่า ผู้ ที่ถูกดำเนินคดีทางการเมืองที่อายุต่ำกว่า18ปีไม่ควรจะต้องได้รับการนิรโทษกรรมไปด้วยนะคะตั้งแต่ปี63เป็นต้นมามีเยาวชนที่อายุต่ำกว่า18ปีถูกดำเนินคดีกว่า286รายนะคะนี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เยาวชนเนี่ยถูกดำเนินคดีมากขนาดนี้นะคะถ้าเราสามารถนิรโทษกรรมผู้ใหญ่ที่ปิดสนามบินนะคะผู้ใหญ่ที่ล้อมทำเนียบและ รัฐไม่สามารถปฏิบัติการได้อยู่ช่วงหนึ่งได้ ทำไมเราจะไม่สามารถนิรโทษกรรมเยาวชนที่ไม่ต้องพิจารณาว่าเขาผิดข้อหาอะไรแต่เขาอายุต่ำกว่า18ปีให้เขาได้มีโอกาสครั้งที่2ได้หรือเปล่าคะ ประเด็นสุดท้ายค่ะท่านประธาน แม้ว่าดิฉันจะกล่าวตัวเลขต่างๆมามากมายนะคะแต่อย่างที่บอกว่าตัวเลขมันไม่ได้สำคัญเลย ดิฉันอยากให้ท่านรับรู้ว่าคนที่ถูกดำเนินคดีคนที่อยู่ในเรือนจำจริงๆไม่ใช่แกนนำแต่ว่าเป็นคนธรรมดาเป็นคนทั่วไปนะคะเป็นคนตัวเล็กตัวน้อยที่ท่านเองไม่รู้จักเขาและท่านก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาโพสอะไรเขาพูดว่า ข้อความอะไรนะคะ พวกเขาไม่ใช่ขบวนการที่มีความมุ่งหมายล้มล้างการปกครองนะคะแต่เขามีเลือดมีเนื้อมีชีวิตมีคนรักนะคะคุณอุดมนะคะแรงงานจากปาจีนที่ถูกดำเนินคดีไกลถึงนราธิวาสนะคะ แม้กระทั่งการที่ญาติจะไปเยี่ยมนะคะก็มีปัญหาทั้งค่าใช้จ่ายทั้งระยะเวลาในการเดินทางนะคะคุณกัลยานะคะก่อนฟังพิพากษาเธอเพิ่งสอบได้ ในหน่วยงานราชการแห่งหนึ่งแล้วก็กำลังจะเริ่มต้นชีวิตนะคะแต่สุดท้ายเธอก็ถูกดำเนินคดี112และอยู่ในเรือนจำนราธิวาสเช่นเดียวกันนะคะ คุณธนพรแม่ลูกอ่อนสาวโรงงานที่มีความเจ็บปวดก็คือลูกตัวเองซึ่งเพิ่งคลอดออกมาไม่สามารถจดจำใบหน้าเธอได้นะคะคุณก้องนักศึกษานิติศาสตร์ที่ ตอนนี้ จริงๆใกล้จะจบแล้วแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่สามารถสอบจบการศึกษาได้นะคะจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง คุณบูมที่มีลูกเล็กและมีภรรยาที่ป่วยเป็นมะเร็งในระยะที่4นะคะการคุมขังคุณบูมอาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่ทำให้เขาขาดกับสายสัมพันธ์ในครอบครัวในอนาคตระยะยาวเลยนะคะ สุดท้ายค่ะลูกชายของอานนท์ พูดคำว่าศาลได้ก่อน คำว่าโรงเรียนด้วยซ้ำ ท่านประธานคะนี่คือสิ่งผิดปกติที่มันเกิดขึ้นในนามกระบวนการยุติธรรมการจำคุก พวกเราไม่ใช่การจำกัดแค่เสรีภาพนะคะแต่การจำคุกมันคือการตัดโอกาสทางการศึกษา ตัดอาชีพการงานตัดสายสัมพันธ์ความเป็นอยู่ของครอบครัวและ อนาคตของพวกเขาในระยะยาว
ครับกระชับหน่อยกระชับนะครับ
สุดท้ายค่ะท่านประธานเราต่างเจ็บปวดกับความขัดแย้งตลอดระยะเวลา 20 ปีนะคะ เราถูกใช้กฎหมายอย่างเลือกปฏิบัตินะคะคดีความต่างๆถูกใช้เป็นเครื่องมือกำจัดอีกฝั่งหนึ่งตลอดเวลา แต่นี่จะเป็นครั้งแรกที่ฝ่ายนิติบัญญัติสามารถ เริ่มต้นคลี่คลายความขัดแย้งและเยียวยาความเจ็บปวด ได้บางส่วน การตัดสินใจของท่านสมาชิกในวันนี้นะคะอยู่บนทางแยกที่ว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะเป็นจุดเริ่มต้นคลี่คลายความขัดแย้งหรือจะตอกย้ำขั้วหรือฝ่ายทางการเมืองให้สังคมเกิดรอยแยกมากกว่าเดิม ร่างกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับนี้ไม่ได้เรียกร้องการเปลี่ยนแปลงใดๆไม่ใช่การแก้ไขกฎหมายนะคะเป็นเพียงแต่การขอให้คืนชีวิตคืนความปกติให้พวกเขานะคะคืนแม่ให้ลูกคืนสามีให้ภรรยาคืนลูกให้พ่อ โอกาสในการคลี่คลายความขัดแย้งและคืนความปกติให้ประชาชนนะคะอยู่ในมือของท่านผู้แทนราษฎรแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับต่อไป